ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในตอนที่ 3 นะครับ เราต้องรอดในวิกฤต COVID-19 นะครับ เมื่อกี้เราคุยค้างไว้ตอนโน้ตนะครับ เรื่องของการที่ถ้าจำเป็นจะต้องพึ่งพาแพลตฟอร์ม Delivery นะครับ
อืม
แล้วเพื่อนๆจะทำยังไงให้รอดให้มีกำไรอยู่ได้นะครับ กระต่ายคิดว่าสิ่งแรก เริ่มเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาเรื่องของต้นทุนไหม
อืมใช่ครับก็
อ๋อเดี๋ยวนิดนึงครับ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญเข้ามาร่วมด้วยนะครับ คือพี่เพชรเจ้าของสถานที่ที่เรามาขออนุญาตถ่ายทำวันนี้นะครับ ร้าน On a Cloud นะครับผม
พี่เพชรแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะเห็นแต่ตาก็อาจจะคิดว่าตู่ภพธรแต่ไม่ใช่นะครับ
ครับผม
โอเค
โอเค ซึ่งเดี๋ยวพี่เพชรจะมีทีเด็ดนะครับ จะมีแนวทางเด็ดๆ
อ่า
จะมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับให้กับเพื่อนๆที่จะทำ
อืม
Delivery นะครับ โอเค กลับมาที่กระต่ายก่อนครับ
ได้ครับก็ในส่วนของใครที่ไม่ได้สะดวกในการ ทำ Delivery เองเขาอาจจะไม่มี Basic Knowledge ไม่มั่นใจว่าพนักงานส่งเราเนี่ยมันจะไปส่งได้ถูกที่ไหมอ่ะ
อืม
อืม
ผมพูดประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าจากคุยหลายๆคนเขากลัวว่าเด็กเราอ่ะมีมอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีใบขับขี่สอง Google Map ไม่เคลียร์ไปไม่ถูกสุดท้ายทำแล้วโดนด่าไม่ทำดีกว่า
อ่าใช่ โอเค โอเค
นะครับถ้าใครรู้สึกว่าทางของตัวเองไม่ใช่ในการทำแพลตฟอร์มเองก็ไปเข้ากับคนอื่นฮะ
เออ อืม
ซึ่งมันก็จะมีหลายสี
อ่า
มีเขียวเข้มเขียวอ่อนชมพูหรือเหลือง
ชมพู ครับผม
นะครับก็ อยู่กับในไทยมานานแล้วแหละแพลตฟอร์มพวกนี้อ่ะแพลตฟอร์มพวกนี้ในธุรกิจร้านอาหาร chain restaurant ทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ในระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ย Delivery ค่อนข้างโตเยอะนะครับและในการโตเยอะก็ผู้บริโภคก็นิยมใช้บริการแต่หนึ่งอย่างฮะ ที่เป็นปัญหาละกันผมเรียกว่าเป็นปัญหาหน่อยหนึ่งสำหรับการเข้าแพลตฟอร์มพวกนี้คือมันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า GP
อ่า
ค่า GP มันก็เหมือนค่าเช่านั่นแหละ
เหมือนเราอยู่ห้างหรือพื้นที่ส่วนกลางอะไรก็มี GP
เหมือนเราอยู่
อืม
เช่าอาคารพาณิชย์เราจะเสียค่าเช่าเดือนละ20,000 บาท
หรืออยู่ฟู้ด
อืม
แต่ถ้าเราไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าเขาจะมีคิดว่าค่าเช่าเรียกว่าค่า
คอร์ทก็มี GP
GP
อืม
ขายมากเสียมากขายน้อยเสียน้อย
อืม
ถ้าคุณขายได้สัก1 ล้านบาทคุณอาจจะเสียค่า GP อยู่ที่ประมาณ 20% คือ 200,000 บาทมันก็คือค่าเช่า
อืม อืม
นะครับดังนั้นหนึ่งปัญหาของผู้ประกอบการที่เราจะเจอกันก็คือโดนค่า GP ปัญหานี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เราขายของอยู่หน้าร้านแล้ว มาระยะเวลา5ปีวันหนึ่งเราต้องเข้าแพลตฟอร์มเนี่ย แล้วเราเดินไปบอกเขาพี่ครับผมจะเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มพี่
อืม
ผมต้องทำไงบ้างครับอ๋อน้องตรวจสอบ packaging ครับ2น้องเอาเมนูขึ้นบนแพลตฟอร์ม และ3ครับน้องจ่ายพี่ 20% ทุกออเดอร์ที่ออก
อืม
เออพี่ครับแล้วผมสามารถปรับราคาขึ้นได้ไหมครับไม่ให้เหมือนหน้าร้านคำตอบคือไม่ได้
อืมอืม
เมื่อไม่ได้ปุ๊บความชิบหายจึงบังเกิดเล็กน้อย ปกติฉันเคยมี food cost อยู่ที่ประมาณ 40-50%ถ้าเป็น street food
อื มอืม
โดนนี่ไป 20 เท่ากับโดนไปละ 70% ขายมากำไรเหลือ
อืม
30
อืม
อืม
ถามว่าคุ้มไหมบางคนจะรู้สึกว่าแบบขายแล้วไม่เหลืออะไรไม่ขายดีกว่า
ครับ ครับ
แต่ในสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนักเพราะถ้าเราไม่ขาย ก็จบเลย
อืม
ช่องทางการขายถ้าไม่ซื้อกลับบ้านไม่ทำ Delivery เอง
อืม
และไม่ทำอันนี้อีกก็จบ นะครับดังนั้นการเข้าแพลตฟอร์มพวกเนี้ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งแหละที่ทำให้เราไปอยู่ในอันดับในการ search ของแพลตฟอร์มต่างๆได้เช่นพิมพ์ชื่อร้านปุ๊บขึ้นเลย
ครับ
อืม
เราก็สามารถสั่งใช้บริการต่างๆได้มั่นใจว่า Delivery ที่จะไปจัดส่งให้กับเราเนี่ยส่งได้ถูกที่
อืม
grooming การแต่งกายการรักษาของของเราทำได้ดี
อืม
แล้วตอนนี้มีนี่ด้วยนะ
และ
social distancing ในการส่งด้วยนะ
อ่า ระยะห่างวาง
ทุกแบรนด์
มีระยะห่าง
ไว้วางไว้
ทุกแบรนด์ก็ออกมา alert มากในตรงนี้
ใช่แล้วก็มากไปกว่านั้น วันนี้อังคารเนอะวันอาทิตย์ผมได้นั่งคุยกับ LINE MAN ตอนเช้า
อืม
LINE MAN บอกว่าพี่ตอนนี้แม่งไม่ต้องแย่งออเดอร์กันเลยอะพนักงาน LINE MAN แม่งไม่ทันแล้วอะ
อืม
<laughs> แล้วก็มีอีกปัญหาหนึ่งครับคำว่าไม่ทันก็คือว่า
ขออภัยที่เอ่ยนาม
เออ เออว่ะ
<laughs> อะไรตู้
เออเอาดีครับ
ขออภัยที่เอ่ย
โอเคก็สำหรับแพลตฟอร์ม ก็สำหรับตัวแพลตฟอร์มที่กล่าวขึ้นมาเนี่ย รับออเดอร์กันไม่ทันเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเราร่วมกับแพลตฟอร์มก็คือ
อืม
พี่คนนั้นเขาบอกว่า ออเดอร์ที่ไปส่งอะครับ มันเยอะมากเยอะจนร้านอาหารทำไม่ทันแล้วปรากฏว่ากำลังรอรับอาหารอยู่ดีๆลูกค้าโทรมายกเลิก
อืม อืม
อืม
อ้าวชีวิตเปลี่ยนดิถ้าเราเป็นคนทำ Delivery เองแล้วกำลังจะวิ่งออกไปส่งน้องพี่ไม่เอาแล้วนะทำยังไงอะ
อืม
food cost เกิดขึ้นที่ร้านเลยฮะ
อืม
ครับ
แต่อันเนี้ยบริษัทเขาจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นดังนั้นอันเนี้ยมันคือข้อดีแล้วไม่ใช่เกิดแค่น้อยนะครับวันนั้นที่คุย
อ๋อ เออ
เจ้าหนึ่ง ตอนเช้าอีกตอนเย็นผมคุยกับอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเจอทั้งหมดเลยพี่ตอนเนี้ยคนวิ่งส่งออเดอร์มันไม่พอ
อืม อืม
นะครับดังนั้นมันบริษัทเหล่านี้ที่เป็นแพลตฟอร์มเขาก็จะช่วย
ก็แสดงว่าจริงๆมันก็คือว่าเราต้องมองเหรียญมันมีสองด้าน
ลดภาระพวกนี้ อ่าใช่
ในตอนนี้ทุกคนอาจจะมองเรื่องของเสี่ยงสิ่งที่ตัวเองจะสูญเสียก็คือ GP แต่ว่าลืมมองไปว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มเหล่านี้เขาก็บริหารจัดการความเสี่ยงให้เรา
ใช่ครับ ใช่
ในระดับหนึ่งแล้วก็จริงๆข้อจุดแข็งที่สุดคือการที่เขาเป็นฐานเป็นจุดที่รวมลูกค้า
ใช่
อันนี้เป็นที่สำคัญ
ทำให้เราไปอยู่ในโอกาส
อยู่ในสปอตไลท์ระดับหนึ่ง
ในการขาย นะครับก็ทางผมเพื่อนแทนร้านอาหารแล้วก็พี่ชายอีกคนหนึ่งที่ทำเพจให้ความรู้เหมือนกัน
อืม
ก็กำลังหาวิธีในการแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่ยังไงก็ลองเป็นกำลังใจให้แล้วกันจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าใครที่ไม่พร้อมที่จะเข้าแพลตฟอร์มแล้วจ่ายค่า
อืม
GP ที่มันเยอะเยอะขนาด
อืม
30%เนี่ย มันมีวิธีหนึ่งวันนี้ก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่เพชร
อ่า
นะครับซึ่งพี่เขาก็ทำร้านอาหารร้านคาเฟ่เป็นผู้ประกอบการจริงเปิดมา3เดือนแล้วเมื่อกี้ที่คุยกับพี่เขาก็3เดือนปุ๊บเจอต้อนรับด้วยน้องใหม่ชื่อน้องโควิด
ผู้ประกอบการจริง
ครับ
ต้อนรับปุ๊บชีวิตพี่เขาก็เลยเปลี่ยนแต่พี่เขามีเทคนิคที่ไม่ต้องจ่าย
<laughs>
GP แล้วบริหารค่าขนส่งได้ค่อนข้างโอเคเลยอยากให้พี่เพชรช่วยแชร์นิดนึงครับว่าพี่เพชรทำยังไงถึงไปอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วโดยไม่ต้องจ่าย GP ตรงนี้ได้
คือตอนแรกอะอยากเอาร้านเข้าในพวกแอปพลิเคชันต่างๆแต่ว่าทุกทุกแอปพลิเคชันค่า
ครับ
GP ค่อนข้างสูงเพราะว่าร้านเราเปิดใหม่แล้วก็ไม่ได้มีลูกค้าเยอะไม่ได้โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไงดีแล้วก็ไป
ครับ
search ๆดูว่าจะทำวิธียังไงที่จะเอาสินค้าถึงมือผู้บริโภคโดยผู้บริโภคจ่ายได้น้อยที่สุด
อืม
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 ก็ไปไล่ไล่ดูแล้วก็เจอโปรโมชั่น
อืม
ที่เหมือนกับเขามีโปรโมชั่นหลายหลายแบบจ่าย300จ่าย600จ่าย900จ่าย1,800
อืม
อ่า
แต่สามารถใช้ได้คูณ2ก็คือ
ฮึ
อ๋อ
ของเพชรเนี่ยใช้จ่ายล่วงหน้าเลยให้กับตัวแอปพลิเคชัน1,800
อืม
บาท
ครับ
อืม
แล้วสามารถที่จะใช้ได้มูลค่า3,600 บาท
อ๋
ก็คือ
อืมฮึ
อ
ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ส่วนลด80
เออ
บาท
ครับ
เออ
45 ครั้ง
อ่า
ในรอบบิล1เดือน
อ๋อ ครับ
โอเค
เราก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยโอเคเพราะว่าถ้าเราจ่าย1,800เนี่ยมันก็เท่ากับว่าต่อครั้งเนี่ย45 ครั้งมีค่าใช้จ่ายอยู่40 บาท
ครับ
ครับ
ที่เราจะต้องจ่ายจริง
อืม
อ๋อแต่ cover ไปถึง80บาท
ๆใช่
ในค่าเดินทาง
ใช่ซึ่งถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
ลูกค้าอยู่ไกลต้องจ่ายค่าเดินทางสมมุติสั่งข้าวหนึ่งกล่องหรือขนมหนึ่งกล่องราคา100 บาทโดนค่าเดินทาง120 บาท
อืม
อ๋ออันนี้
ไม่มีใครสั่งอยู่แล้ว
ผมก็ไม่สั่งเหมือนกัน
ครับ
เออแต่เราสามารถลดให้ลูกค้าได้80 บาท
ครับ
อืม
ลูกค้าสามารถจ่ายจริงที่40 บาทคือเราก็ไม่ได้เสียอะไรเลยกับค่าขนส่ง
อืม
ลูกค้าจ่ายแค่40
อืม
แล้วก็ได้ของในราคา100ผมว่าลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายแล้ว
อืม
ครับ
ร้านก็ไม่ขาดทุนก็คือเท่าทุนกับโปรโมชั่นนี้โดยแอปพลิเคชันจะเป็นคนออกส่วนต่าง80
อืม อ่าฮะ
บาทให้เราผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันดี
อืม
เพราะว่าของร้านเราก็ไม่ได้ขายแพงของบางอย่างถ้าอาหารตามสั่งแค่ราคาแบบข้าวกล่อง50 บาท
ครับ
สั่งสักสี่กล่องโดนค่าขนส่งไป150ไม่มีใครกินหรอก
ใช่
อืม
อืม
เออแต่ถ้าค่าขนส่งอยู่แค่แบบว่า40-50 บาทเออมันยังน่าคิดได้
เออ
อันนี้คือเจ้าสีอะไรนะพี่
เจ้าสีสีเขียวๆหน่อย
เขียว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 เข้มเข้ม
ก็ต้องไปหาดูว่าเขียวไหน
โอเคมี
ซึ่งเขา
<laughs>
เขียวสองเฉด
หลายเขียว
มีหลายอันซึ่งตอนนี้ แพ็กเกจที่ผมเห็นน่ะมันมีทั้งแบบจ่าย900 บาท ได้ ลด60 บาท30 ครั้งตัวแอปพลิเคชันเพิ่มให้อีก30 ครั้งอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วจาก100%ที่จะต้องจ่ายค่าขนส่ง
อืม
ผู้ประกอบการจ่ายแค่33%
อ่า
อืม
อืม
ได้แต่ว่าอันนี้ต้อง remark นิดนึงนะแต่จากประสบการณ์ที่ใช้ลักษณะเรียกการขนส่งแบบเนี้ย
ครับ
พอเราส่งอาหารนะคะบางทีอะในแอปพลิเคชันหลายๆเจ้าเขาจะมี บริการที่ส่งของเนี่ยแต่เขาจะมีติ๊กให้เลือกนะว่าต้องการกล่อง
อ่าใช่
บรรจุอาหารไหม
อ๋อ
เราต้องอย่าลืมเพราะว่ามันต่างกันถ้าเราอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น food delivery โดยตรงเนี่ย
อืม
ก็คือเขามาเป็น pattern อยู่แล้วว่าเขารู้ว่าเขาต้องมีกล่องอาหารมาอะไรเพราะเขา
มันจะสมบูรณ์มากกว่า
ครับ
รับส่ง food แต่นี่พอลักษณะนี้จะเป็น service ที่ขนส่งของทุกประเภท
อืม
ครับ
ดังนั้นถ้าเรามี requirement พิเศษความต้องการพิเศษว่าของเราเป็นอาหารเราก็ควรจะติ๊กบอกเขาด้วย
อืม
อ่าใช่
ว่าของเป็นอาหาร
อ่า
ใช
นะคะเขาจะได้มีกล่องมาให้
่
โอเค
เขาจะส่ง
ใช่แล้วผมว่าในวิกฤตเนี้ยทุกคนลดราคาหมดเลย
อืม
อืม
เออ
อืม
อย่างที่ผมเห็นส่งกันมาเนี่ยเป็นแบบว่าsurvival promotion
ครับ
อ่า
โอเค
เขียนเป็น survival promotion เลยลด
<laughs> survival
คุณ
30%จากราคาขายหน้าร้าน
ครับ
ค่าส่งฟรี
อืม
อ่าอ่า
ซึ่งแบบผมก็มีเพื่อนที่ทำอยู่ก็ถามทำไมแล้วจะเหลืออะไรเขาบอกว่า
เออ
อย่างน้อยๆของที่จะเน่าคาตู้ได้ถ่ายออกอย่างน้อยๆพนักงานยังได้มี
อืม อืม
movement ในร้านยังได้ทำงานบ้างแล้วก็
อืม ครับ
อืม
จากขาดทุน100%มันอาจจะขาดทุนเหลือแค่50%
อ่า
ก็ยัง
อืม
อ๋อ
ดีกว่าที่จะทำให้แบบทุกอย่างมันหยุดโดยที่
โอเค ครับ อืม
ขาดทุน100%เลย
อืม
มันก็ทำให้เขาสามารถต่อลมหายใจได้อาจจะจาก2เดือนเป็น4เดือนหรือ5เดือนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็จริงนะฮะอันนี้ก็เป็นเคสเหมือนว่าเจ็บมากกับเจ็บน้อยแต่เจ็บทั้งคู่แหละ
ใช่
ยังไงก็เจ็บ
ยังไงก็เจ็บอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกให้มันเจ็บน้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดยังไงแค่นั้นเอง
อืม
อืม
Good point good point นะประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงในตัวจริงนะ
โอเค ใช่ใช่ใช่ ก็มั่นใจว่าประสบการณ์ของพี่เพชรน่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในช่องทางให้เพื่อนๆลองไปค้นหาดูนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ลองเลือกแนวทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เราอยู่รอด
อืม
อืม
ในช่วงนี้นะครับโอเค
แล้วเมื่อกี้นิดนึงเมื่อกี้พี่หลังกล้อง พี่หลังกล้องคือเขา
เขาฝากมา
เป็นเจ้าของเพจที่สอนเกี่ยวกับการทำ digital marketing
Work 360ครับ
Work 360โอเคเขาฝากบอกว่าเราเมื่อกี้
ใช่
EP ก่อนผมมีพูดเรื่องของการ
ยิงแอด
ยิง ad
อืม
การยิง ad คือการทำให้ลูกค้าเห็นมันเหมือนช่องทางการทีวีที่เรายิงออกไปให้ทุกคนรู้แต่เราไม่เคยได้เก็บ Data อะไรพวกเขากลับมาเลยว่าเขาคือใคร
อืมอืม
พยายามยิง ad ออกไปปุ๊บแล้วก็ดึงเขาให้เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เรารู้สึกว่าเราสามารถคุยกันได้เช่น Line Official Account หรือ Line OA ดึงเขาเข้ามาให้สั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้อย่างน้อยเราได้มี Data คนที่เข้า Line OA อะครับพฤติกรรมหลักเลยคือส่วนใหญ่จะต้องสนใจร้านหรือเคยใช้บริการกับร้านแล้ว
อืม
ดังนั้นเรากำลังจะสื่อสารกับคนที่เคยใช้บริการเราเกือบ 100% ของจำนวนที่มีทั้งหมดมันไม่เหมือน Facebook นะครับดังนั้นสิ่งที่พี่เขาฝากมา ประชาสัมพันธ์ไปแล้วเมื่อดึงเข้ามาโยนเข้า Line OA ซะหลังจากนั้นคุณมีโปรโมชั่นหรือมีอะไรคุณจะได้แค่ broadcast โดยไม่ต้องไปเสียเงินกับการ Boost Post หรือยิง ad บน Facebook อยู่ตลอดเวลาจะช่วยคุณ save ค่าใช้จ่ายนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Work 360
แล้วพอเข้ามาในไลน์แล้วอย่างหนึ่งที่ไลน์เขาค่อนข้าง effective นะก็คือ Stamp Collection
อ่า
อืม
การใช้สแตมป์ไลน์นะคะคือจริงๆมันก็ ก่อนหน้านี้มันอาจจะบูมเรื่องการสแตมป์เนี่ยเฉพาะในส่วนพวกร้านกาแฟอะไรเงี้ยที่แบบว่า10แล้วแถม1แก้วแต่ว่านะวันนี้ร้านอาหารหลายๆร้านที่ไม่เคยทำอาจจะต้องคิดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าเรามีลูกค้าที่พร้อมกินเราจนครบ10จานหรือว่าอาจจะ100
ครับ อืม
บาท10ครั้งอะไรเงี้ยมันค่อนข้างการันตีรายได้
อืม
เนี่ยก็ต้องใช้เป็นประโยชน์เขามีให้เราแล้ว
นะครับ
ใช้ได้
โอเคครับพี่โอ
โอ โอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับให้ลองไปนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับเป็นกำลังใจให้มากๆเลยครับสำหรับทุกๆท่านนะครับเราจะพยายามและ ตั้งใจเต็มที่นะครับมีอะไรช่วยได้บอกเรามาเลยนะครับทุกๆช่องทางเดี๋ยวจะช่วยกันครับผมกลับมาพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าครับผมเป็นกำลังใจครับสู้ๆครับ
สู้ไปด้วยกันนะคะ